บวรออนทัวร์โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลกวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสสายหมอกของชุมชนคุณธรรมณบ้านนครชุมตำบลนครชุมอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกครับ ง่ายๆเลยครับการเดินทางไปบ้านนครชุมนั้นเราจะใช้ทางหลวงหมายเลข 12 เดินทางจากอำเภอวังทองไปเส้นอำเภอหล่มสักหลังจากนั้นเราก็เลี้ยวซ้ายไปตามอำเภอนครไทยมุ่งตรงไปเรื่อยๆนะครับสังเกตทัศนียภาพก่อนที่เราจะขึ้นไปบ้านนครชุมนั้นบรรยากาศเต็มไปด้วยแมกไม้นานาพันธุ์และป่าเขาทิวทัศน์ที่สวยงามเลยทีเดียวครับ ก่อนที่เราจะไปถึงบ้านนครชุมแน่นอนครับจะมีจุดเช็คอินร่องเขานครชุมที่หลายคนนั้นหลงเสน่ห์มนตรากับทัศนียภาพที่สวยงาม หลังจากที่เราถ่ายรูปเช็คอินกันเรียบร้อยที่ร่องเขานครชุมนะครับเราก็จะเดินทางต่อไปที่บ้านนครชุมนะครับซึ่งเส้นทางค่อนข้างคดเคี้ยวนะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังกันด้วย แน่นอนครับเมื่อถึงบ้านนครชุมแล้วสิ่งแรกที่เราจะควรทำนั่นก็คือไปสักการะศาลหลวงปู่หลวงนครชุม หรือนครซุ่มที่ชาวบ้านเรียกกันครับเพื่อเป็นสิริมงคลให้ปกปักรักษานักท่องเที่ยวที่ไปที่นั่นครับหลังจากที่ขอพรหลวงปู่เรียบร้อยแล้วเราก็จะไปจุดแรกนั่นก็คือจุดไฮไลท์เหมือนกันครับนั่นก็คือสะพานไม้ไผ่ที่นี่นะครับทำไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวซึ่งจะเป็นสะพานที่ลาดยาวไปกลางทุ่งนาที่เขียวขจีพร้อมด้วยธรรมชาติทัศนียภาพภูเขาที่งดงาม หลังจากที่เราถ่ายรูปกันเสร็จเรียบร้อยจากสะพานไม้ไผ่แล้วนะครับเราก็จะพาคุณไปจุดต้อนรับนักท่องเที่ยวซึ่งที่นี่นะครับเขาจะมีการต้อนรับนักท่องเที่ยวแบบกลุ่มคณะจะมีการแสดงของน้องๆนักเรียนบ้านนครชุมเองนะครับรวมถึงทั้งการรำไทยและคีตะมวยไทยหลายๆอย่างเพื่อจะต้อนรับนักท่องเที่ยว สิ่งที่ควรทำนะครับสิ่งแรกเลยจะมีการรับขวัญบายศรีจากปราชญ์ชาวบ้านนะครับเพื่อเป็นการต้อนรับเข้าสู่บ้านนครชุมนั่นเองครับ หลังจากที่ชมการแสดงของน้องๆเสร็จแล้วนั้นก็จะมีอาหารหลักเลยที่นี่ก็ไม่แพ้กันเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ หลามไก่ถือว่าเป็นอาหารหลักทำไว้เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวและก็เป็นอาหารพื้นถิ่นด้วยรวมถึงทั้งไก่เขย่าและก็ไข่ปาล์มด้วยนะครับ รสชาติอร่อยมากๆเลยครับขอบอก พอถึงเวลาที่เราจะพักผ่อนหย่อนกายกันแล้ว ที่นี่ยังมีโฮมสเตย์ให้พักด้วยนะครับ มีหลายหลังทีเดียวนะฮะรวมถึงการบริการที่ดี แต่อีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่ไม่ไปไม่ได้นั่นก็คือการขึ้นเขาโปกล้นเพื่อจะไปดูทะเลหมอกในยามเช้ากัน โดยการไปชมทะเลหมอกนั้นจะมีรถไถเดินตามนะครับที่ต่อพ่วงเพื่อนำนักท่องเที่ยวไปชมทัศนียภาพของเขาโปกโล้นกันนะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะว่าคุณต้องฟิตร่างกายให้ดีนะครับ เพราะว่าเส้นทางที่ขึ้นไปนั้นค่อนข้างจะลำบากนิดหนึ่ง แต่รับรองได้เลยว่าคุณขึ้นไปแล้วจะหายเหนื่อยกับทัศนียภาพที่สวยงามเลยครับ เมื่อเสร็จจากการชมหมอกที่เขาโปกโล้นแล้ว ลงมารับประทานอาหารเช้าที่โฮมสเตย์กันครับ รสชาติอาหารรับรองถูกอกถูกใจแน่นอนครับ หลังจากที่เราทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะพาคุณไปไหว้พระขอพรที่วัดนาลานข้าว วัดที่นี่ถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวชุมชน มีเอกลักษณ์โดดเด่น มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายที่ให้ทุกคนสักการะ พร้อมทั้งใส่บาตรตอนเช้าให้กับพระภิกษุสงฆ์ที่เดินบิณฑบาตกันด้วยนะครับ ที่นี่ยังมีต้นตะเคียนที่อายุราวกว่าพันปีด้วยนะครับ ต้นใหญ่สูงตระหง่านรับรองว่าตื่นตาตื่นใจแน่นอนครับ หลังจากที่เราชมต้นตะเคียนพันปีไปแล้วนะครับ ก็จะพาคุณไปพบกับชาวบ้านที่นี่นะครับ เขาทำไม้กวาดในการสร้างรายได้ให้กับตนเอง นั่นก็คือเป็นศูนย์การเรียนรู้ของชาวบ้านที่นี่ด้วยนะครับ ซึ่งการสร้างรายได้ในการทำไม้กวาดนี้ รับรองได้เลยว่าไม้กวาดที่นี่แข็งแรงทนทานราคาถูกครับผม อุดหนุนไม้กวาดกันเรียบร้อย เราก็จะพาคุณไปที่พิพิธภัณฑ์บ้านตาช่วงนะครับ ที่นี่จะเป็นการรวมเอาเรื่องราวต่างๆ มารวมไว้ที่นี่ ซึ่งตาช่วงนั้นถือว่าเป็นปูชนียบุคคลที่จะคอยต้อนรับ ให้คำแนะนำเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้กับนักท่องเที่ยวได้รู้ถึงวิถีชีวิตชาวนครชุมกันครับสำหรับใครที่รักในธรรมชาติขุนเขาผืนป่าที่น่าสนใจของศิลปะและวัฒนธรรมทางประวัติศาสตร์ รับรองได้เลยครับว่าบ้านนครชุมแห่งนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนครับ เชิญชวนทุกท่านไปกันเยอะๆนะครับ